พี่โอ๊ตมาเร็ว
เดี๋ยวใจเย็นรอก่อน
มาเร็วมานั่งเร็ว
รอแป๊บ
โอ้เด็กๆน่าจะแย่งที่นั่งหมดก่อนนะ
กำลังใส่เกียร์5อยู่ใจเย็น เมื่อกี้พี่ไม่ได้ล่วงจริงหรอกจริงแล้วพี่แกล้งล่วงกะว่าพี่จะไปรอน้องอีกที่เหลือที่กำลังจะมานั่นเองอะ
เอ้าพี่โอ๊ตล่วงแล้วเหรอ
<laughs> ระดับนี้อุ๊ยเสียวเสียว
ล่วงอยู่แล้วใช่ไหมระดับ
ใจเย็นใจเย็นต้องทุกคนหลบ
เฮ้ยพี่โอ๊ตดูโทมัสดิตัวใหญ่มากเลยพี่โอ๊ตดูโทมัสดิ
เฮ้ยแปลงร่างได้ด้วยเหรอเป็นแอนท์แมนปะเนี่ย
พี่โอ๊ต เห็นโทมัส <laughs> โอ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ต้องให้น้องๆทุกคนหลบนะ พอโพสจะพุ่งเข้าไปเป็น 24 องศาแล้ว
ยังไงเออทุกคนทุกคนหลบทุกคนหลบโอ้ทุกคนหลบ
เป็นวงกลมแล้วได้แล้ว
ได้เลยถ้าพี่โอ๊ตกดเดินหน้าแล้วมันจะเร็วพวกกดไอ้
แป๊บนึง
W อ่ะ
กดอยู่ใกล้แล้วใกล้แล้ว อ้าวช้าอีกแล้ว
เอาน้องน้อง
ติดน้องเปล่า
น้องติดน้องไงน้องมาแกล้งพี่โอ๊ต
แป๊บนึง ไปโอ้ยโอเคเราไปตอนนี้
ไปเราไปขึ้นหอคอยต่อดีกว่า
เฮ้ยแต่ว่าพี่ยังไม่ได้เล่นสไลเดอร์อันนี้เลยอะ
อ่ะไปขึ้นก่อนสักรอบหนึ่งไป
<laughs> สักรอบหนึ่ง <laughs> โอเค
สักรอบหนึ่งเย้เป็นวิธี
แจ๋วมาก โอเคโอเค
มา checkpoint ตรงนี้ด้วย
เหรอโอเคโอเค
เล่นอีกรอบแล้วน่ะหรือจะลักไก่จะลักไก่ขึ้นไปใช่ไหมน่ะ
ยัง กะว่าจะโดดข้ามมาไหนไม่ได้
เห็นกระโดดแก มา checkpoint ก่อนโอเค
ตกมาทีรู้เรื่องเลย เฮ้ยโอเคโอเคนึกว่าเป็นอมตะไม่มีเลือดนะ
มี
มีเลือดอยู่ ปึ๊บโอเค checkpoint ตลอดนะไม่พลาดแล้ว
อุ้ยเหมือนจะเริ่มยากแล้วหรือเปล่า
เฮ้ยเริ่มมีความยากแล้วนะเฮ้ยมีน้องตกได้ไงอะ
อ่า
เฮ้ยเมื่อกี้น้องตกไปต่อหน้าต่อตาเลยตรงสี่เหลี่ยมๆเนี่ยใช่ใช่ใช่
จริงเหรอ ต้องเดินดีๆนะคะนี่จะว่าไปนี่พี่ritakitcatยังไม่ตกเลยนะ
มาคอสก็มา เฮ้ย
ตั้งแต่แรกเลย
โอ้โหพี่ต้าโคตรโปรอ่ะ
เราเป็น เซียน obby
อัปปี
ฮ่าฮ่าพี่โอ๊ตเห็นกีตาร์ไหมสวยมากเลยเหมือนกีตาร์พี่โอ๊ตเลยเนี่ย
สุดยอดเลยกีตาร์สวยมากเป็นกีตาร์คลาสสิกด้วยแจ๋วมาก
โอ้
แจ๋วแหวว ว้าว ปึ๊บโอเคโอเค เฮ้ยต้องระวังร่วงนะตรงนี้ขวาซ้ายขวาซ้ายอุ้ยเสียวเสียวเสียวเลย
ค่อนข้างท้าทายนะฮะ
เราต้องมีสมาธิในการกระโดดนะอุ้ยเกือบ
ได้
เฮ้ยนี่ไงพี่โอ๊ตล่วงละ
<laughs> พี่โอ๊ตใครกดอะไรเนี่ย
มีคนเรียกพี่โอ๊ตร่วงเลยสมาธิหลุดเลยพี่โอ๊ต
<laughs> งงมากนี่มาถึงชั้นต่อไปแล้วพี่โอ๊ตมาเร็ว
เดี๋ยวใจเย็นรอก่อน
มาเร็วมานั่งเร็ว
รอแป๊บ
โอ้เด็กๆน่าจะแย่งที่นั่งหมดก่อนนะ
กำลังใส่เกียร์5อยู่ใจเย็น เมื่อกี้พี่ไม่ได้ล่วงจริงหรอกจริงแล้วพี่แกล้งล่วงกะว่าพี่จะไปรอน้องอีกที่เหลือที่กำลังจะมานั่นเองอะ
เอ้าพี่โอ๊ตล่วงแล้วเหรอ
<laughs> ระดับนี้อุ๊ยเสียวเสียว
ล่วงอยู่แล้วใช่ไหมระดับ
ใจเย็นใจเย็น ถึงแล้วถึงแล้วโอเคเฮ้ย
โอ้ยที่นั่งเต็ม <laughs> โอ้ยยังไม่เต็มยังเหลืออีกที่หนึ่งพี่โอ๊ต
อันนี้คือชุด home theater ระ บบ
เอามาเร็วมานั่งเร็ว
Dolby Hi-Fi ปะเนี่ย นั่งด้วยเลยเหรอ
นี่นั่งท้ายสุดเออนี่นั่งได้
อ๋อนี่ไงแจ๋วเลยโหแล้วอันนี้เป็นที่นั่ง VIP สำหรับเราเลยเนี่ยนั่งดูใกล้ทีวีสุด
นี่ มีทีวีด้วย
แจ๋วมากไหนมีรีโมทไหม
ไม่มีดูไม่ได้
อ๋อโอเคเนี่ยเราก็ดูไปก่อนนี่ดูมืดๆอย่างนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวเราไปติดตั้งไอ้นี่ก่อนเสาอากาศก่อนแล้วก็จะดูได้เองนะ
ใช่ <chuckles> ใช่ใช่นี่บนโต๊ะนี่มีอะไรให้กินด้วยไม่รู้พี่โอ๊ต เกี๊ยวเหรอ
ไหนบนโต๊ะ อันนี้คืออาจจะเป็นเกี๊ยวแผ่นหรือเปล่านะแล้วก็น้ำส้มนะ
น่าจะใช่
แล้วก็เป็น
เฮ้ยโทมัสโดน freeze เอาไว้พี่โอ๊ต
น้ำส้มสายชูนั่นเอง
โทมัสโดนตัวแข็ง
อ๋อมีทำตัวแข็งได้ด้วยสุดยอดเลย
<chuckles> หายไปละ
โอเคเราไปดูกันต่อไหม
มา checkpoint มา checkpoint พี่โอ๊ตมา checkpoint ก่อน
โอเคปาตอนนี้ checkpoint แล้วนะเรียบร้อยแล้วโอเคไปลุยกันต่อเลย
โอเคไป นี่โหแบบน้องนี่มีหลายชั้นเลยนะเนี่ย
สุดยอดมาก สมกับเป็น Oat Survivor Obby
เรียกว่าจัดเต็มเลยอ่ะ ใช่
มีคำว่า Obby ป่ะ
Tower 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 Tower
อ๋อ แล้ว Obby คือใครอ่ะ
obby คือ map กระโดดที่มันไม่ใช่หอคอยอ่ะมันจะไม่สูงมันจะเป็นกระโดดแนวราบ
อ๋อ อ๋อ ทำไมถึงต้องชื่อว่า Obby ด้วย เฮ้ย
เพราะว่าไม่รู้เหมือนกัน <chuckles>
หรือว่า Obby เป็นคนสร้างเหรอ
เพราะว่า obby คือ map กระโดด
นึกว่า
ไม่รู้เหมือนกัน obby มันอาจจะมีความหมายไหม
โอ้ย แบบวิ่งเร็วนะ อาจจะมีนะ Obby อุ้ยต้องระวังสีขาวนะรู้สึกว่าเริ่มมีระดับความยากมากขึ้นนะ
ดื้อดื้อดื้อ ใช่พอชั้นสูงขึ้นก็จะยิ่งยากขึ้นนะคะ
อุ้ย อันนี้คือ
เหมือนระดับแบบประถมมัธยมมหาลัยอะไรเงี้ย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่อันนี้เราระดับปรมาจารย์ละปรมาจารย์ยิปมันแล้วตอนนี้
โอ้
อุ้ยเสียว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 
โห ไม่เสือตก
เอ้ยเอ้ยโอเคโอเคหลอก
ตอนนี้ ตอนนี้พี่ลิต้านะคะน่าจะนอนแล้วก็ฝันถึงชอบไก่ฟูตื่นมาก็ละเมอ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยหลอกตาเมื่อกี้มีคนล
อุ้ยพี่โอ๊ตร่วงใช่ไหมพี่โอ๊ตไม่ยอมกระโดดพี่โอ๊ตไม่ยอมกระโดดแน่ๆเลยมันมี checkpoint พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตกด
วงตามมาเต็มเลย ไปกระโดดอยู่นะไม่ เหรอ
reset character สิ
ไหนนะลองดูนะเพราะกด reset ทีไรไปข้างล่างทุกทีเลยไม่รู้เป็นไร
ก็เพราะพี่โอ๊ตอ่ะไม่ยอมอยู่นิ่งๆไงพี่โอ๊ตเดินไปเหยียบ
นี่ไง
checkpoint อันใหม่อ่ะใช่ไหม
นี่ไงมาตรงที่เดิมไม่เป็นไรแป๊บเดียว
<chuckles>
ระดับมืออาชีพแล้วระดับนี้ละ
ยังบอกแล้วว่าตกลงไปอ่ะก็อย่า เพิ่งไปเดินไปไหน
ไม่รู้ว่าเดินก็ลืมอุ๊ยแต่ตรงนี้ยังไงวะเนี่ย
<chuckles> ลืม เฮ้ยพี่โอ๊ตข้างบนเจ๋งจริงพี่โอ๊ตรีบขึ้นมาเร็ว
คือยังไง แต่ตรงนี้ไปยังไงก่อน
พี่โอ๊ตไม่เห็นเหรอมันจะมีเป็นหลุมๆอยู่อ่ะให้เดินอ่ะ น่ะเป็นหลุมๆอ่ะพี่โอ๊ตเดินตามน้องมาก็ได้
เอ้ย อ๋อโอเคโอเค
อ่าเป็นหลุมๆเห็นปะ
ต้องมองดีๆนะโอ้โห
ใช่ใช่
มีน้องล่วงไปต่อหน้าต่อตาเลย
โอ้ต้องสายตาดีๆนะพี่โอ๊ตดูอันนี้เจ๋งจริง
โอ้ย สม อะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะ
<laughs> เขาก็ไม่ออกเลยรูปปั้น
สมรภูมิเหรอ สมรภูมิ
รูป อนุสาวรีย์ของพี่โอ๊ต
อนุสาวรีย์ oatsurvival
อนุสาวรีย์ อ๋อ
โคตรแจ๋วเลยอุ้ยเหยียบได้จริงด้วย
อ๋อ อ๋องงงมาก อยากจะปีนขึ้นไปแต่ไม่รู้จะปีนยังไงอ่ะ
อาจจะต้องใช้ปีกนะ มีปีกเปล่า
<chuckles> มีปีกเปล่าเฮ้ยหรือข้างหลังขึ้นได้ป่าวขึ้นไม่ได้
ได้โอเคเราไปกันต่อดีกว่านะไม่เป็นการเสียเวลาไปลุยกันเลย
อ่ะ ไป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  อ้าวเหมือนมีคนเรียกพี่โอ๊ตตลอดเวลา
คือเราต้องกดเลขปะ อ๋อกดเลขปุ๊บมันจะขึ้นล้อไงว่าพี่โอ๊ตถ้าเกิดกดเลขหนึ่งปุ๊บก็จะชอบกินไก่เลยเลขสองคือพี่โอ๊ต
ใช่เพราะว่าถือกีตาร์ปุ๊บก็จะเป็นพี่โอ๊ตปั๊บ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยนี่มันรูปปั้นพี่โอ๊ตนี่ ผ่านมาแล้ว
เออ <laughs> เนี่ยใช่ใช่
<chuckles> รูปปั้นพี่โอ๊ตเพียบเลยเนี่ยมีลูกแก้วพี่โอ๊ตด้วย
อ่ะลูกแก้วด้วย
ลูกแก้วตัวพี่โอ๊ต
โอ้ย อีกแล้ว
ว้ายพี่โอ๊ตพี่โอ๊ต checkpoint checkpoint อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกด reset character พี่โอ๊ตเดิน <laughs> โอ๊ตเดินไปเหยียบ checkpoint อ่ะพี่โอ๊ต
ไม่ทันแล้วทำไมไม่เป็นไร
<laughs>
เราอยากไปพร้อมกับน้องๆ
โอเคเลย โอ้ยโทมัสอุตส่าห์ตั้ง checkpoint มาให้ตั้งเยอะเนี่ยอุ้ยตรงนี้ยากแล้วพี่โอ๊ตตรงนี้ยาก
เอาใหม่ไม่เป็นไร ไม่ลืมแล้วคราวนี้จะไม่ลืมละ
โอเค ขวาซ้ายเดี๋ยวจำให้นะขวาซ้าย
ป่ะโห
พี่โอ๊ตอันนี้คือด่านปลาหมึก
อันนี้จะปลาหมึกอะไร
ขวาซ้ายขวาสควิดเกมไงเหมือนด่านเหยียบกระจกอะ
อ๋อ โอเคโอเค
ขวาซ้ายขวา
ขวาซ้ายขวาซ้าย
ขวาซ้ายขวาซ้ายซ้าย
ซ้าย แจ๋วมาก
ซ้ายขวา checkpoint เย
พ้อแล้วโอเคขึ้นไปตรงนี้ก่อนแล้วก็รอนะ
อ้าวตาย
รอ
พี่ลิต้าร่วง
อ้าวพี่ตาไอ้นี่ล่วงแล้วเหรอเนี่ยล่วงครั้งแรกเหรอเนี่ย
ไอพี่ลิต้ามี checkpoint ใช่ร่วงครั้งแรก
โอเคโอเค ปึ๊บโอเค
แต่พี่ลิต้ามี checkpoint
อันนี้พี่ต้าอยู่ไหนแล้วอุ้ยวิ่งเร็วตรงนี้วิ่งเร็ว พี่ต้องไปละตรงนี้
เอ้า
โอเคเดี๋ยวรอพี่ริตู่เอ้ยริต้าแป๊บหนึ่งนะ
ริต้าเอ้ามาแล้ว
สวัสดีน้องๆทุกคนที่เข้ามาดู60ล้านคนด้วยนะครับ
โอ้ยลูกแก้ว ร้านคน เอ้าพี่โอ๊ต
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย กระดูก
เฮ้ย
โครงสร้างอะไรเหมือนมีชีวิตเลย
อะไรอ่ะ นี่ต้องระวัง กำลังตื่นเต้นนะว่าตรงคอนแกนเนี่ยมันจะอลังการแค่ไหน
อุ้ยระวัง เริ่มแล้วเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ใช่แต่ใกล้ถึงแล้ว
แต่ยากเนี่ยดีเลยชอบโยชอบยากๆง่ายๆเดี๋ยวจะผ่านไปง่ายเกินไปนะ
ใช่ชอบความยากเย็น อุ้ยสะพานพระรามแปดเหรอตรงเนี้ย <chuckles>
โอ้โห โคตรอลังการเลย
สวยอ่ะเฮ้ยสวยอ่ะ
ขึ้น มาปุ๊บเจอกระทงเลย
โคตรอลังการเลยพี่โอ๊ตมาดูพี่โอ๊ตมาดู
นี่อะ ไหนดู
อ๋อมันไม่ใช่กระทงมันคือน้ำพุ
เอาเหรอนึกว่าเป็นกระทงเอาไว้ลอยวันกระทง
นี่พี่โอ๊ตมีอันนี้ด้วยอะไรนะบ่อแช่ออนเซ็นนี่
แจ๋ว
สวยมากเลยอ่ะ
โอเคนี่นอนอย่างนี้ได้นะ
เออสวยอ่ะ
แจ๋วแมว
สวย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 
อุ้ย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 ออกไม่ได้อุ้ย
กดกระโดดกดกระโดด
โอเคโอเคโอเคกดกระโดดอยู่
เฮ้ยนี่ที่ของพี่ลิต้าเหรอพี่โอ๊ตเฮ้ยมีที่พิเศษด้วยพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตมานั่งเร็วพี่โอ๊ตมานั่ง
นี่พี่นอนเหมือน ฮะ นั่ง
นี่ตรงน้องนนนี่อ่ะ
โอ้ อันนี้ไว้ทำหน้าปกเหรอ
นี่ พี่โอ๊ตนี่ตรงนี้
อ๋อ
ตรงพี่โอ๊ตนี่เรามีที่นั่งพิเศษ
โอเคเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแล้วคือน้องๆคือเป็นงานมากเลยอ่ะ
ใช่แน่นอน
นึกว่าจะโดนน้องๆแย่งที่หรือว่านั่งได้เฉพาะ
ไม่ เลย
อ๋อโอเคโอเค
เรามีชื่ออยู่ไงเราจองที่ไว้แล้ว
อ๋อมีที่มีชื่อด้วยโอเคโอเค
ใช่ใช่
อ๋อเรา
อลังการมาก
เดี๋ยวพี่จะเริ่มทำการถ่ายหน้าปกนะตอนนี้
นี่เพราะฉะนั้นทุกคนต้องนั่งนิ่งๆนะส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดพี่โอ๊ตบอกจะถ่ายหน้าปกปุ๊บน้องๆจะชุลมุนทันที
อุ้ย แล้วก็ เดี๋ยวให้น้องๆชู mini heart นะขึ้นมา
น้องๆหยุดพิมพ์ก่อนจะถ่ายปก
น้องๆทุกคนโชว์ชู mini heart หน่อยครับ
จะมีนิหาร
โอเค ตอนนี้น่าจะถ่ายไปได้หลายรูปนะตอนนี้ประมาณอะไรนะ
พี่โอ๊ต เอาน้องนั่งก่อน
น้องไหน
ตอนนี้น้องอยู่ข้างๆเราเอาน้องไปนั่งก่อน
โอเคเห็นแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวสักพักหนึ่งโทรมาจับนั่งหมดเลย
โอเคเรามาดู หน้าปก YouTube ตรงนี้กันอีกทีนึงนะ
น่ารักไหม
โอเคเราถ่ายไปเรียบร้อยแล้ว
โอเค
โอเค
ซุ้มสวยมากเลยเนาะ
ตรงนี้ go to 10,000 sub ให้ทุกคนไปช่วยกดกันนะครับ
ใช่พี่โอจะได้10,000 sub เร็วๆนะ
ใช่ใช่ใช่โอ้โคตรขายของเลย
ใครที่อยากมาเล่นหอคอยนี้นะคะของน้องโทมัสก็เดี๋ยวพี่โอ๊ตจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้เนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวจะแปะลิงก์มาให้ทุกคนเล่นเลย
ใช่มาเล่นกันเยอะๆนะสนุกแบบสนุกและสวยมาก
โอเค ใช่จะไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะมีอะไรกดไปให้หมดเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โอ๊ตและพี่ลิต้า
เย้
ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับพี่ลิต้ามีอะไรจะฝากผลงานไหมครับ
ใช่เลย ฝากช่อง ritakitcat นะคะทั้ง YouTube IG TikTok นะคะแล้วก็ฝากไปเข้ากลุ่มครอบครัว KitKat กันด้วยนะคะที่ IG พี่ริต้านะคะ IG Rita_KitKat ตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัว KitKat อยู่นะคะน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้าพี่โอ๊ตนั่นเอง
โอ้โห สุดยอดเลย
<laughs>
ท่องได้แบบแม่นเป๊ะมากอ๋อโอเคเราไปลุยแบบต่อไปเลยดีกว่าไหม
โอเค <laughs> เย้ไปแบบต่อไปกันเล
โอเคไปกันเลย
ย
ไอ้ตรงสี
พี่โอ๊ตเคยได้ยินคำว่าโลภมากลาภหายป่ะ
ต้อง เคย
นั่นแหละถ้าเราโลภมากแบบรอจนถึงวินาทีสุดท้ายแล้วค่อยหาสีมันก็จะ
เป็นโลภมากน้ำตกหายได้บ้างไหมปะ
ได้คอหมูหายก็ได้
หิวเลย